สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม อายุ สิบแปด ขึ้นไป และทุกทุกท่าน ที่เกิดในวันอังคารนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันค่ะ อาจารย์ทายให้ ห้า คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือบวกนะคะ The Lover ใบที่สอง Strength นะคะ เป็นความรับผิดชอบ เป็นความสบายใจ ทำนายว่า งานที่ท่านรักท่านชอบจะเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วท่านมีโอกาสขยายงานในแบบทำด้วยตัวเองดีกว่า อย่าไปทำหุ้นกับใครนะคะ เชื่อว่าท่านจะมีความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานถือว่ามีความโชคดีนะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ ทีนี้เรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกคือ The Empress ไพ่ใบที่สองคือ Knight of Pentacles นะคะ ความสำเร็จแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีเรื่องโชคดีเรื่องของโชคลาภลาภลอย มีเรื่องโชคดีเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สิน เรื่องโชคดีเรื่องของของการลงทุนที่เคยลงทุนไว้และประสบความสำเร็จ คนที่เคยหยิบยืมเงินท่านท่านเขาก็จะมีโอกาสนำมาคืนท่านแน่นอนนะคะ ขอให้ท่านโชคดีเป็นเศรษฐีนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรัก ไพ่ใบแรกของความรักคือ Knight of Wands ไพ่ใบที่สองคือ แปดเหรียญนะคะ ทำนายว่าความรักของท่านจะโตมากขึ้นจนถึงงานแต่งงานได้นะคะ ท่านที่ใดที่เราคอยความรักจะมีคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเข้ามาหาเราในชีวิตนะคะ เติมเต็มนะคะ ทุกๆทุกท่านที่มีความรักอยู่แล้ว จะมีพัฒนาการไปถึงงานแต่งงานได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในรักนะคะ มีเมตตาให้กันนะคะ ทีนี้เป็นไพ่ถึงสุขภาพไพ่ใบแรกคือสองถ้วย ไพ่ใบที่สองคือเก้าดาบนะคะ ให้อีกใบหนึ่งนะคะ Page of Pentacles ทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีสุขภาพไม่ดี ให้รักษาตามอาการ ท่านผู้ใดที่มีเรื่องของ การผ่าตัดดูเหมือนกังวลใจ แต่แน่นอนที่สุดท่านจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะคะ แม้ว่าท่านจะเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยก็ตามนะ จะเจ็บป่วยในแบบไหนก็ได้นะคะ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอ อยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ แม้เพียงเล็กๆน้อยๆมีประโยชน์แน่นอนค่ะ อยากให้ฝึกทำกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยไพ่ใบแรกคือ Ace of Swords ไพ่ใบที่สองคือ The Devil นะคะ ทำนายว่าท่านมีโอกาสโชคดีจากความมืด ทำบุญให้กับ ญาติพี่น้องนะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เขามีโอกาสที่จะนำข่าวดีมาบอกคุณนะคะ ถ้าฝันเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วมีโชคดีแน่นอนนะคะ ถ้าไม่มีเบอร์ในใจนะคะ ให้ใครก็ได้นะคะ ที่เรา เห็นว่าเขาแบบ เออน่าจะ เหมือนมีสัญสัญญาณของลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ไม่เชื่อว่าเขาจะนำโชคดีมาให้นะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นเจ้าของโชคลาภลาภลอย เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านกันนะคะ ลักษณะของคนวันอังคารคนกล้าหาญ เป็นคนที่ มีความใจร้อนนะคะ แต่เชื่อว่าด้วยความที่เขามีความตั้งใจดีก็จะมีแต่สิ่งที่ดีที่ทำคนรอบข้างเหมือนกันนะคะ สีที่ดีคือแดงชมพูส้ม สีไม่ดีคือเขียวฟ้า เลขที่ดีคือสาม หก เก้า สิบสองนะคะ สุขภาพที่ควรระวังระบบเลือด ระบบตับนะคะ ภายในนะคะ ไมเกรน ความเครียดนะคะ อัญมณีคือโกเมนแล้วก็ทับทิมนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากๆค่ะ